สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกแล้วนะคะกับ มาร์กี้บิวตี้กูรูคอนเทนต์ศัลยกรรมที่ทำให้คุณสวยปังไม่พังแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะไม่ได้มารีวิวเรื่องความสวยของใบหน้านะคะ แต่จะมารีวิวเรื่องฟันนะคะ เป็นฟันของกี้เองนะ เมื่อก่อนนะคะ เป็นคนที่ฟันห่างมากๆ เนี่ย ฟันข้างฟันข้างบนนะคะ จะเป็นแบบห่างไปเลยอะแล้วก็ฟันข้างล่างแบบว่าจะยื่นยื่นเกๆนะคะ เราก็ไปจัดฟันเป็นเหล็กนะคะ เสร็จปุ๊บ พอจัดฟันเสร็จอะเราก็ไปทำคอมโพสิตวีเนียเลย เป็นแบบแปะนะ ตอนนั้นจำได้เลยว่าทำเสร็จแล้วเราไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์ทุกคน เพราะว่าหมอฟันที่ตอนนั้นอยู่ห้วยขวางอะเขาบอกว่าไม่ใส่รีเทนเนอร์มันก็ไม่เลื่อนทั้งทั้งที่เราเพิ่งถอดมา แต่เรามีฟันที่เหลือไง กี้ไม่อยากทำวีเนียร์ด้วยตอนนั้น เพราะว่าเห็นของเพื่อนทำมาเวลาหลุดออกมาทีอ่ะ มันจะเป็นเหมือนฟันหลอทุกคน เพราะว่าเมื่อก่อนเขาจะเป็นเทคนิคแบบว่าเจียฟันให้เป็นซี่เล็กๆใช่ปะแต่เดี๋ยวนี้ <coughs> กี้มาเจอคลินิกหมอปอง หมอคุณะที่ฮาชิเดนทัลคลินิกที่สำโรงอ่ะ เขาบอกว่ามันไม่ต้องกอฟันให้เป็นซี่เล็กๆแล้ว เดี๋ยวนี้สามารถกอแค่ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดแปด ซึ่งแบบน้อยมากๆอ่ะ กี้ก็เลยตัดสินใจทำ แล้วราคาก็ถือว่าไม่ได้แพงด้วย และนี่นะคะคือผลของการทำวีเนียร์นะคะ ที่ทำมาทั้งหมด หนึ่ง ปี เกือบ สอง ปีอ่ะทุกคน ดูดิ กี้ทำ สิบ ซี่นะคะ เป็นการแก้คอมโพสิตนะคะ เป็นเซรามิกนะคะ นี่ สิบ ซี่เลยนะทุกคน เวลายิ้มมันก็จะเห็นแบบความขาวทั้งหมดเลย นี่ อืม ส่วนฟันล่างนะคะ ตอนนี้กี้ยังเป็นตัวคอมโพสิตอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูความคอมโพสิตนะทุกคน เห็นปะมันจะมีความติดเหลืองตรงเนี้ย กี้เห็นแบบทุกคนเลยอะที่เป็น อืม เห็นเนาะแล้วมันจะไม่มีความใสเหมือนฟันจริงอะแต่ตอนเนี้ยจะบอกว่าคลินิกคุณหมอป่องนะคะ มีเทคนิคที่ทำแล้วแบบให้ฟันเหมือนของจริงมากกว่าเดิมอะทุกคน เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ เร็วๆนี้กี้อาจจะแก้ฟันล่างนะคะ ให้เป็นเซรามิกนะคะ อืม เดี๋ยวมารอดูกัน เพราะว่าถูกใจมากๆเลยนะ เล่าถึงความประทับใจที่กี้มีกับคุณหมอป่องนิดนึง คือตอนที่เข้าไปปรึกษาตอนแรกอะ คือคุณหมอป่องเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดมากทุกอย่างเลย คือ เข้าไปคุณหมออธิบายดีมากๆ เราเคยไปทำฟัน หลายที่มากแล้วแบบเสียตังค์แบบเยอะๆอะ แต่ไม่ได้การอธิบายการดูแลที่ดีนะคะ กี้เลือกไปทำกับคุณหมอป่อง แล้วก็คุณหมอที่ฮาชิอะ เพราะว่า เออคุณหมอเป็นอะไรที่แบบอธิบายดีมาก แล้วก็ใส่ใจรายละเอียดรู้หมดเลยดูรายละเอียดฟันของเราว่า เนี่ย เธอเป็นคนชอบกินเปรี้ยวนะ ฟันมันถึงก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนนอนกัดฟันอะไรอย่างเงี้ย ฟันมันถึง ก่อนง่ายนะอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องแปรงฟันให้เบาลงนะคะ ไม่งั้นน่ะ ไอตัวที่เคลือบฟันอ่ะ มันจะสึกไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบ อธิบายดีมาก แล้วกี้ก็ แนะนำ คนรู้จักกี้อ่ะ แนะนำคนไข้ไปทำแบบ เยอะมากแล้วผลตอบรับก็ดีมาก แล้วก็ คนที่ทำไปก็พอใจนะคะ แล้วก็ มีการบอกต่อ หรือแม้กระทั่งแบบไม่พอใจตรงไหนคุณหมอก็ปรับให้แก้ให้ บางคนเจอแบบขนาดทำไปแล้วอ่ะ คุณหมอยังรื้อให้เลยอ่ะทุกคน กี้ก็เลยแบบ ฉันไม่ไปไหนแล้วนะ ฉันต้องอยู่ที่นี่ แล้วก็เหมือนพี่บิวอย่างเงี้ย เป็นคนที่ทำมาแล้วแบบ ฟันเป็นซี่เล็กๆใช่ไหม เจียฟันให้เป็น ซี่เล็กๆอ่ะ พอแก้ออกมา มันก็ สวยมาก เราไม่อยากแบบชมเพื่อนเราตลอดเวลา เราเห็นเพื่อนเรายิ้มอ่ะ บุคลิกภาพพี่บิวยิ้มแบบว่า สะอาดอ่ะทุกคนเป็นฟันที่สวยจริงๆ มัน ดูแบบสวยแบบธรรมชาติเหมือนพ่อแม่ให้มา เนี่ยเห็นปะ ชอบมากเลยอ่ะ เวลากี้คุยกับใครนะ คนก็จะบอกว่า เฮ้ยเธอฟันสวยมากเลยอ่ะ เหมือนแบบ กี้ทำงานได้เจอกับคุณหมอหลายๆคนใช่ปะ คุณหมอก็จะบอกว่า เธอ ฟันสวยมากเลยทำที่ไหน คือเราดีใจมาก คือเวลาคนที่ชมหน้าเราอ่ะ เฮ้ยเธอหน้าเราเด็ก หน้าเรา ดูตึง จมูกดูสวย ฟันดูสวยอะไรเงี้ย เราจะภูมิใจทุกคนบอกเลย เดี๋ยวกี้ก็ทิ้งราคาของคุณหมอปอง คุณหมอคุณนะ ให้ด้วยนะคะว่า ในเป็นราคาเท่าไหร่นะคะทุกคน ใครที่สนใจทำฟันนะคะ หรือว่าทำหน้านะคะ ก็ติดต่อมาหากี้ได้นะคะ มาร์กี้บิวตี้กูรู คอนเทนต์ศัลยกรรมที่ทำให้คุณสวยปังไม่พังแน่นอนค่ะ กี้ก็จะช่วยดูด้วยว่า หน้าของคุณควรทำอะไรบ้าง ควรทำแบบไหนทำให้สวยงามขึ้นนะคะ ขอบคุณผลตอบรับคลิปแรกด้วยนะ คน ดูค่อนข้างดีนะทุกคนเป็นกำลังใจในการให้กี้ทำคลิป เพราะว่าก่อนหน้านี้กี้ มีอาการแบบ ไม่มั่นใจในตัวเองอะทุกคน ตอนนี้กลับมา มีอาการที่ดีขึ้นละ เพราะว่า มันได้การฮีลใจหลายๆอย่างอะทุกคน ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ อย่างตัวกี้เองอะกี้ไม่ได้แนะนำให้แบบ ทุกคนทำนะเอาจริงๆเพราะว่าบางคนอะสวยอยู่แล้วดีอยู่แล้วมันเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว เช่นแบบ ถ้าเป็นคนที่แบบสายฝออะไรอย่างเงี้ย แล้วมีโหนกมีกรามอะไรอย่างเงี้ยกี้ก็ไม่ได้แนะแนะนำให้เขาทำนะ ต้องแบบถามตัวเขาเองด้วยถามแฟนเขาด้วยว่าโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยถึงจะทำนะคะทุกคน ซึ่งติดต่อมาหากี้นะคะ มั่นใจได้แน่นอนว่า ไม่เชียร์ไม่ยัดแน่นอนนะคะ กี้จะบอกหลายครั้งมากว่าคนที่เรียกกี้ว่าเซลล์อ่ะกี้ไม่ใช่เซลล์นะ กี้จะบอกตัวเองว่าเป็นที่ปรึกษาด้านความงามค่ะทุกคน เพราะว่า ถ้าเป็นเซลล์ใช่ไหมมันจะต้องขายเธอทำสิเธอทำสิ แต่เราแบบ แนะนำตามความเป็นจริงอะทุกคน ตามนี้นะคะ ใครอยากให้กี้ดูแลนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่ไลน์ตามนี้นะคะ สวัสดีค่ะ